สวัสดีครับพบกับรายการ Mossi Review Gundam คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับเป็น SD EX Gundam Double O นะครับ ซึ่งมัน อ่า SD ตัวนี้นะครับมันจะเป็น Gundam สเกล อ่าจิ๋วนะครับจาก Gundam ปกติทั่วไปที่เป็นสเกลปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็น SD EX ซึ่งจุดขยับนะครับมันจะมีมากกว่า SD ทั่วไปนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น Double O Gundam นะครับอยู่ในซีรีส์ Gundam Double O นะครับเป็นหุ่นพระเอกเลยนะครับ SD EX เนี่ยนะครับอ่าจะเอาอ่าจะมีเอาอาวุธไปประกอบ เล่นกับ Gundam High Grade ได้นะครับมันจะเป็นลูกเล่นของเขาเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ และคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตัดชิ้นงานยังไงไม่ให้มันขึ้นฝ้าหรือว่ากินเนื้อชิ้นงานจนเกินไปนะครับ ตัดมันจะออกสวยๆหน่อยมันจะงานเงียบกิ๊บนิดนึงนะครับแต่แบบเนียนๆหน่อยจะไม่ค่อยมีกลิ่นมากนะครับ ส่วนการประกอบ SD Gundam นะครับจะยากหรือจะง่ายยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไป
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องกันดีกว่านะครับ ก็จะมีซองเนี้ยเดี๋ยวแกะซองกันก่อนนะครับ อ่าโอเค ข้างในกล่องก็จะมีสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ที่ไว้สำหรับอ่าแปะส่วนต่างๆนะครับ ทั้งตา ทั้งแขน ทั้งขา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แผงแรกก็จะเป็นแผงสีขาวนะครับ แผง A นะครับ จะมีในส่วนของสีขาว มีชิ้นส่วนออกมานิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันต่อได้ครับ ไม่เสียหาย ต่อมาเป็นแผง แผงแผง C นะครับ จะเป็นแผงสีน้ำเงินนะครับ โอเค ต่อมาเป็นแผง B นะครับ เป็นแผงสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีแผง พี ซี เป็นจอยนะครับ เรามาดูในส่วนของคู่มือกันบ้างดีกว่านะครับ ปึ๊บ โอเคครับ คู่มือก็จะ มีหน้านี้นะครับ เป็นหน้า action ของ อ่า SD EX ตัวนี้นะครับ มันจะบอกว่าสามารถเอาอุปกรณ์ไปต่อกับ High Grade ได้นะครับ ก็จะมีลูกเล่นประมาณนี้นะครับ ก็มีเป็นอาวุธเป็นอะไรได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับผม เริ่มจากแผง B นะครับ ให้ตัดในส่วนของตรงนี้นะครับ คือเวลาเราตัดนะครับ เราจะไม่ได้ตัดชิดกันเกินไปนะครับ เราจะตัดห่างออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้เหลือเกรดปลายนิดนึงนะนี่นะครับ จะตัด ให้ห่างออกมาจากชิ้นส่วนหน่อยหนึ่งครับ จะไม่ตัดแบบ อ่าชิดชิ้นงานจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้ที่เหลือนะครับ ถามว่าทำไมตัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าตัดชิ้นงานเลยนะครับ มันจะขึ้นฝ้านะครับ มันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นเราจะใช้อาร์ตไนท์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปาดเกจที่เหลือออกนะครับ นี่นะครับ ชิ้นงานมันจะเรียบเนียนสนิทมากกว่าที่เราจะจะใช้ครีมตัดที่ใกล้ๆชิ้นงานเลยนะครับ อันนี้เราจะเก็บชิ้นงาน ชิ้นงานจะเรียบสวยกว่า จะไม่ขึ้นฝ้านะครับ โอเค เดี๋ยวลองดู นี่เดี๋ยวผมให้ดู โฟกัสหน่อย โฟกัสไหม นี่ครับ มันก็จะไม่เห็นเลยนะครับ รอยขึ้นฝ้านะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็มาใช้วิธีแบบนี้นะครับ ในการตัดทุกชิ้นงานนะครับ ผมเน้นว่าทุกชิ้นงาน เพราะว่ามันจะเก็บงานได้สวยนะครับ บางทีข้อต่อหรือรอยต่อเนี่ยมันจะแนบเนียน มันจะ จะไม่มีรอย มันจะไม่มีรอยเกี่ยวนิดหนึ่งนะฮะ จะไม่ บางทีมัน มันกินเนื้อด้วยนะครับ ถ้าเราตัดแบบใกล้ชิ้นงานจนเกินไปนะครับ โอเค ก็จะมานี้นะครับ มันก็จะเนียนๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธี หรืออีกวิธีหนึ่งก็จะใช้ครีมตัดห่างๆ แล้วก็ค่อยตัดชิดชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ส่วนสติกเกอร์ ผมแนะนำว่าให้มีครีมปากแหลมๆ หรือครีมปลายแหลมอะไรก็ได้นะครับ เอามาหนีบดีกว่า แต่พอดีผมไม่มี ผมก็แปะมันอย่างนี้แหละ จะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงในการแปะสติกเกอร์นะครับ ต้องเพ่งจิตลมปราณลงไปเยอะๆนะครับ เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็ความตรงมันจะได้งานออกมาสวยๆนะครับ โอเคครับ ก็แปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาสองชิ้นนี้มาประกบกันนะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วนที่เป็นหน้าของ ดับเบิลโอ GUNDAM นะครับ นี่ ให้ดู ชุงชิง นานา สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะต่อแบบไปไวๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอแวะอวดก่อน นี่ นี่คือหัวของ ดับเบิลโอ GUNDAM นะครับ ซ้าย ขวา หน้าหลัง ประมาณนี้นะครับทำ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  แล้วก็ต่อ ดับเบิลโอ GUNDAM เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย เป็นไงกันบ้างครับกับการประกอบเจ้าหุ่น SD EX ดับเบิล โอ Gundam ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าประกอบได้ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นของหุ่นตัวนี้กันบ้างว่าจะมีอะไรนะครับ เรามาดู หุ่นตัวนี้ว่าจะ มีจุดขยับได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ จะแตกต่างจาก เอส ดี ทั่วไปยังไงนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราเริ่มมาจากดูการขยับแขนก่อนนะครับ นี่ครับ คือ SD ทั่วไปจะขยับตรงข้อศอกไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ตัวนี้ขยับ ข้อศอกได้นะครับ หมุนแขน หมุนคอ ได้รอบด้านครับ ตอนนี้หมุนหัวไหล่ได้นะครับ จะหมุนหัวไหล่ได้ อุ้ย หมุนแรงไปหน่อย นี่ครับ ก็ยกแขนตั้งขึ้นมา ตั้งท่าได้นะครับ ก็แน่นอยู่นะครับ เป็นจอยค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ อ่าครับ แล้วตรงนี้ก็บิดเอวครับ ตัวนี้จะหมุนเอวซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนขาจะงอเข่าไม่ได้ครับ ขยับได้แค่ช่วงต้นขาอยู่แบบนี้นะครับ โอเค ก็เป็นอะไรที่สวยมากนะครับ น่ารักด้วยนะครับ แล้วก็เรามีสติกเกอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ จะอย่างที่บอกมันไม่ค่อยได้แยกสีมาให้เราเยอะ จะเป็นสติกเกอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างตรงนี้ที่เป็นสีขาวนี่ก็เป็นสติกเกอร์แปะมา อย่างตรงหัวตรงเขานะครับ ก็เป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นข้อเสียของ ของ SD EX นะครับ แต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าความสวยเวลาหลังประกอบเสร็จผมว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แถมผมคิดว่าถ้าเราเอาไปทำสีเองแทนที่จะติดสติกเกอร์ผมว่าตัวเนี้ยมันจะออกมาสวยมากๆเลยนะครับ แถมที่สำคัญนะครับคือ SD EX เนี่ยนะครับ ราคาจะไม่แพงมากนะครับ ราคาจะไม่แรงจนเกินไปนะครับ จะไม่แรงเท่า SD ทั่วไป ตัวนี้จะแบบราคาย่อมเยาประมาณ สองร้อย กว่าบาทประมาณนี้ครับ ราคาจะประมาณนี้ โอเคครับ เรามาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ดี อี เอ็กซ์ คือเราถอด อ่า โอ้ยแน่น ถอดโล่นะครับออกมา แล้วก็มาติด เดี๋ยวต้องสลับ มาติดฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันต้องติดข้างนอก แต่เดี๋ยวต้องสลับมือกัน เดี๋ยวติดข้างในก่อนละกัน แล้วก็ถอดอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถอดเลย แล้วก็ติดตรงข้างในดาบนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นโล่ มันเป็นโล่ที่ปืนนะครับ เดี๋ยวผมขอสลับก่อนนะครับ เพราะว่า ในคู่มือเขาให้เอาตัวติดอยู่ข้างในถ้าเวลาดาบครับ ตัวที่มันยาวๆนะฮะ โอเคครับ มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีปืนนะครับ ดาบที่เป็นปืนนะครับ แล้วก็มีโล่ติดตรง ข้าง ข้างดาบนะครับ ที่เป็นปืนนะฮะ ก็จะดูโหเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะ ดีเทลก็จะประมาณนี้ ก็เฟี้ยวฟ้าวไปตามเรื่องกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือถอด backpack ด้านหลังออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาเลยปุ๊บประมาณนี้ครับ แล้วก็ถอดอาวุธที่มือนะครับออกมาครับ แล้วก็ถอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อึบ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 แน่นนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยว โอ้ย แขนหลุด พอเราเอาโล่มาต่อที่ backpack เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็เอาปืนมาต่ออ่าตรงข้างหลังอย่างรูปนะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่มือของ GUNDAM เลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นอาวุธ ประมาณนี้ครับ ไปเล่นได้นะครับอ่าสวยงามนะครับ ซึ่งอาวุธอันนี้นะครับ เอาไปเล่นกับ GUNDAM ไฮเกรดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้นะครับ ก็จะเหมือนอาวุธเสริมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะดู อ่า custom ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรูปเล่นของเจ้า ดับเบิล โอ GUNDAM ตัวนี้นะครับ ก็ ทั้งเท่ทั้งสวยแล้วก็ออกน่ารักไปตามๆกันเลยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปลูกเล่นไปประยุกต์เล่นกันได้ตามสะดวกตามใจชอบนะครับผม
สำหรับ SD EX Gundam ดับเบิล โอ นะครับ ผมถือว่าเป็นงานที่ สวยนะครับ ค่อนข้างสวย เนื่องจาก SD EX เราจะรู้กันว่าสติกเกอร์นะครับจะ ติดแปะค่อนข้างเยอะๆนะครับ จะไม่ค่อยแยกสีมาให้ จะเป็นสติกเกอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จุดขยับอะไรอย่างที่บอกเราจะเห็นว่าจุดขยับจะมากกว่า SD ปกตินะครับ คือ อ่าการ ขยับหรือว่าการจัดท่าทางนะครับ ส่วนอาวุธ ที่เขาให้มาก็สามารถไปประยุกต์เล่นกับอ่า GUNDAM ไฮเกรดได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ เป็นประยุกต์เล่นกับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ผมบอกว่ามันค่อนข้างสวยนะครับ คือการประกอบมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ประกอบง่ายๆนะฮะ แล้วก็ตัวเกจที่ที่เขาให้มานะครับคือแผง runner ต่อกับชิ้นงานนะครับ มันจะ ไม่ไม่แบบว่าไม่กว้างจนเกินไปครับ มันจะเป็นหัวแบบชิดๆนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาเราตัดชิ้นงานแล้วมันจะเกิด ฝ้านะครับอันนี้คือก็เป็นข้อดีของ SD EX นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ อ่าเรียกว่าอะไรจุดที่เราตัดนะครับ มันจะไม่มีเกรดเยอะเกินไปเกรดก็คือ เป็นพลาสติกที่เราตัดเหลือๆนะครับ ที่ผมบอกในเบื้องต้นนะครับเอาครับเป็นไงกันบ้างครับกับ SD EX Gundam ดับเบิล โอ นะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปกับ ดับเบิล โอ Gundam ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้รับชมกันโปรดติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเรวา กันดั้ม